มาแอบนอนกลางวันอยู่ตรงนี้นี่เอง นอนนอนไม่ควรแล้วนอน นอนลงไปซะเออ ไม่ควรแล้วนอนซะนอนนอน ดูนะผมจะกลับไปดูว่ามันจะนอนไหม นอนหรือเปล่า เฮ้ยนอน ไม่กวนแล้ว นอนเลยนอนเลย นะ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู รถที่กำลังจะส่งลูกค้านะครับ ไปที่จังหวัดเชียงราย จะส่งบ่ายนี้แหละบ่ายนี้เลย จอด ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ไปเรียนว่าอยู่ไปอาบน้ำวันเจ็ดวันเดียว
ไหนไหนรถเชียงราย นี่บ่ ผมเพิ่งจะได้เห็นนี่แหละรถคันนี้ตั้งแต่มารีวิวไว้นี่ สะโถ ทำได้สวยแต่ว่า เชฟซีนี่เลี่ยมแป๊ดเลย อย่างนี้ได้ไหม สีพ่นอย่างนี้ได้ไหม ถูกใจโกเลยครับอย่างนี้ ไม่ผิดหวังเลย เฮ้ยถอยเสียไหม ได้ครบเซตแล้วครับ อันนี้ โอ้โหล้อ ชุบเลด ชุบโครเมียมอย่างดี เอ๊ได้ครอบแคปเลดด้วย โอ้โหเต็มแม็ก โอ้แสดงว่าไม่มีหมวก มีหน้าเลดเต็มอีก โอ้โห จะสวยไปไหนครับเนี่ย โอ้แดด โอ้โหดูภายในสิครับทำเสร็จแล้วอ่ะดูดิ สวยมากเลย เฮ้ยยังนี่ เหลือยังนี่ใส่หมวกบ่คันนี่
บอกว่าตรงที่ละเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมั้งนี่ นี่ครับตามสเปคครับผม เริ่มมีรถรอที่จะส่งอีกหลายคันนะครับ เหล็กกันหมาไหมคือไงครับกับว่าคันนี่ เอา ทำไมมีการมาเจียอยู่นี่ด้วยเอา ฮะ คือมีการมาเจียอยู่นี่พร้อมนี่
ครับ
คือมีการมาเจียอยู่นี่พร้อม
เพิ่น เฮ็ด ไอ้ข้างเดียว
ต่อกระบะอยู่นี่เลยติ งานเร่งเอาลูกเอาลูกน้องมาทำเองเลย โอ้ ได้ทีเลยวะหอม อันนี้คันยังเนี่ยคันกาวป่ะ เย้ คือตีขักติดเนี่ยแต่กาวนะ รูปอยู่นี่แหละได้ทีพอดีหมดแรง โอ้ยมันก็บอกออกง่ายแล้วเนาะคือ
ตากแดด ตายก็เตียงมันตากแดดไม่ได้ติด
เออ
เอาแล้วก็ต้องไว้ในห้องแอร์เลย
มันเป็นน่าจะออกง่ายๆด้วยนี่ กาวแบบนี้ทั้งลูกไปต้องไปไกล
หัวตุย
เร่งงานครับเร่งงานส่งลูกค้าขายดีท่านล่ะ ขายดีครับโคตร แผนกติดฟิล์มก็ติดไป คนนะ ไล่ฟิล์มครับตอนนี้ โอ้ ยังไม่มีผ้าใบเลยคันนี้ โอ้ โฟดแล้ววะ จัดเต็มไม่รีว่าเราคันนี้ใส่หัวอัจฉริยะเพิ่นนี่เด้อ
แถมไปงานเอง ขาดทุนขาดทุน
ขาดทุนอยู่แล้วคันนี้ใส่ให้หลายแนวครับ
เจ้าเราภาคไร
เออ ว่าเป็นหยังดอกถือว่าเฮ็ดซ่าให้เพิ่น
ไม่ใช่ แถมแถม
ล่วงเลยเวลามาเพราะมันเป็นเดือนหมดทีเนี่ย
เออกูเดี๋ยว ไปตายร้านสี
เอาคันไหนยักไปไสแล้วคันนั้น เค โอ แปดไหม
กลุ่มตัวหนาบ้านอยู่
เออลูกค้าข่อยยังมาสิมาเบิ่งอยู่ อันนี้เพิ่นเพิ่มเองหรือว่าเอาให้เพิ่นนี่ แล้วเดี๋ยวจู อันนี้ให้เพิ่นแถมเพิ่นหรือว่าเพิ่นซื้อซะเอง เฮ้ยกองดักน้ำคือดีแท้
ก็เลยใส่นั่นดูสิ ไป
อันนี้จะเฮ็ดยังก่อนนี่
ถอดเหนียว
ทำความสะอาดลิ้นเล่งดิ
เล่น
อืม ต้อง service ให้ลูกค้าตลอดครับมันสกปรก เหมือนกันไปจากลานแล้วจิ๋ว
เนาะ
ทางหลังบ้านเหมือนไปจากลานแล้ว
อ๋อเขาก็เบิกเป็นนั่น
จากรถแล้ว
เพิ่งสอง
หกแสนแล้ว
เบิกไปห้าห้าแสน
เจ้รถแรกคะแนนสาม
สาม
รถสองให้สอง
สอง
เอาดินเขาย่ำได้บ่เนี่ย
นี่เด็กกำลังเอาของ
คือบอกรถเจ้าของนี่ไปแล่นรถไปส่งลูกค้าก็ไปแล่นรถรถ
ประเทศดอก มีแมคโคร
ฮะ
จะเป็นรถมือสองแล้ว
มันจะกลายเป็นรถมือสองสิเอาเขาไปลองไหมลองให้ลูกค้าไหม
แต่ไปเอารถผีอะไรบนรถผี
บัว
ไปพอผีบ่
เออผีเห็นผี ลาบครับ เอามันมีกองลูกนี่อยู่เจ้าขึ้นได้ใส่อีก
ใส่กองอันนี้มันกระดาษใส่สองเลย อันนั้นดักน้ำ
ดี เออ
มันจะได้สะอาดน้ำมันบาดเราสกปรก
เออเบิดปีใส่หลายได้เจ้า อันนี้เอารถมาใส่แล้วไปส่งเพิ่นอยู่ใส่กับพี่จิตรนี่
เจ้าเด้อไปส่ง
เออ ไปดอกข่อยว่าสำบาย
เอาเอา
เอารถผู้ใดไป
ขึ้นรถ
รถรับส่ง
รถรับส่งสิ เอาขึ้นรถแจ้งงัวไปรถ เพิ่นสิมาดักเอาอยู่หั่นติ
อืม
นึกว่าเพิ่นสิมาพี่ไหม
ตอนแรกว่าขี่มา
เออ มัน
เลยว่า
มันไกล
ไกลเดี๋ยวไปส่งแต่ว่ามีรถส่งไปอันนี้
เป็นหมื่นหมื่นบ่
อืม
เป็นหมื่นบ่
แปดพันถ้าไปกรุงเทพนะสี่ร้อยโล
ถึงพิจิตรแค่
สี่ร้อยโล
แค่ แค่แปดพันถ้าไปถึงอยู่ นู่นก็หมื่น
หมื่นสอง
หมื่นหกหมื่นห้า
อันนี้ทำความสะอาดลิ้นเร่งครับ เกือบจะได้ทำทุกคันเลยรถมันจอดเนาะ
ถอดออกเลยครับไม่ต้องใช้
ฮะ
ถอดออกเลย
เอา เพิ่นเรียงนี่ตัวนี้
ลิ้นเร่งมันแหละ
เออแต่มันบ่ได้ใส่แล้วมันตัดแล้ว
ตัดระบบแล้วก็ถอดออกเลยครับ
เอามันเป็นเร่งอยู่ใส่บ่นี่
อันนี้คือตอนมันดับเครื่องมันติดปิดตึ๊บ
เออ
บ่ให้มันเครื่องมันเขย่า
อืม เราตัดออกแล้ว
อืม
เจอทุกคันบ่
ต้องทำทุกคัน
อืม เอา เดี๋ยวเราเด้อพี่น้องเลย เราจะมาเอาย่ำไหนบัดนี้ เอาเหลือยังให้เพใส่เพิ่นอีกบ่ดิ
เบิดแล้ว
รถไฟเตไง
เออแต่สองปาก
เออ
รถมาตอนห้าหกโมงนี่เลย
ห้าหกโมงแรงอ่ะ
อืม แล้วตอนนี้ไปขึ้นตอนนั้นแล้ว
เอินมาโหลดแล้ว เอาไปลองแลนให้เพิ่นมังกร
เออไปลองเรียนนี่ไอ้นี่ไปลองเรียน
เออ
พาไปเรียนจากสามสิบกิโล
เราจะไปลอง ห่วย ไปแลนไปไกลเถอะ
โอ้ยเอามันเป็นดูมือเขาหมดแล้ว
ขี่ไปฮอดพยัคฆ์แล้วกลับขึ้นมาติ
เออสี่สิบจังหวัดพะเยาก็มาสี่สิบโลเลย
แม่นอยู่
เออ
พอดีละ เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวจะลองลองให้ดูนะ ร้อยสี่ป่ะ
ผมเคยขี่ไปเทีย
ธรรมดาก็พอแล้วจะไปลงตรงนั้น มันเป็นรถลง
ย่าน
รถคันนั้นเอาออกจากอู่หันษาไปอั่นรถพี่เกียรติ ฟาดเอาจนเกียร์ใหม่วะ
เออ
ร้อยสี่ร้อยห้าหุ่นไหมขอยขี่รถตู้น้ำกลนไหม
เออ
จนมาอัน อันบักกัน ยังอันกล้องไอ้อันนั้นข่อยห้องตีดตีดตีดเลยแม่หน้ารถไหมข่อยล็อกไว้ร้อยห้าสิบไหม
อืม
โอ้ยรถไหนมันแล่นดีคักเนี่ย
เพราะว่าแล้วมันเกี่ยวเพื่อนกันเนาะ
เจ็ด อี นี่แหละบอก เจ็ด อี นี่แหละ ได้ขายย้อนได้ขายรถดีย้อนคลิปนั่นหลายคันอยู่
เกี่ยวเพื่อนเร็วเลย
แล่นคักอีหลีว่ะ
อีไม่ต้องห่วงแล้ว
มันก็เล่นได้ทุกคันนั่นล่ะแต่ว่าหั้นกล้าแล่นบ่
แม่นนังกล้าว่าแล่นบ่ รถพี่เกียรติจนว่าเกียร์ใหม่ไหม แล้วบ่มาโสกับร้านเขาจะคำเลยเพราะว่าเรายอมรับผิดนี่เหนียวใส่นี่
เออ
นั่นล่ะใส่
เดี๋ยวอยากแล้วเกียร์พี่
บ่แม่นนี่
เออ
นี่ แต่รถตู้ข่อยก็ว่ามันคักที่ร้อยห้าสิบ อันนี้รถดำเนาะผ้าใบจะมาตีใส่ฝาท้ายต้องแป๊ะๆพุ่นล่ะ
ต้อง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 
เอ้ย
ตั้งแต่เกิดมาแต่จูบ่เคยขี่ฮอดร้อย
<laughs> ขี่น้ำเสียจูบ่ไหวดอกฟ้าวบ่เป็นฟ้าว
บ่
ใจเย็นโพด
เคยขับรถแห้งย่าน
เป็นนักซิ่งบ่ได้
สมัยวัยรุ่นสิ่งก็มอไซค์
ลองบ่นี่วอร์มบ่นี่ เอาเจ้าจะเปิดออกหมดดิเจ้าคือไปล็อกไว้
หืม
เจ้าคือไป
แล้วใครญี่ปุ่นมันขันมาบ่ไหนขันในเพิ่นเรื่องสั่นแล้ว
โอ้ยไปหาเห็ดมันสิขาด หน้าลูกยางมันสิขาด ลองได้ไปนี่ ปูปูได้ไปนี่ เอ๊ะตัวนี้มันมีไว้เฮ็ดหยังงั้นนี่นะ คือว่าถอดออก
เส้นเสือนี่
เฮ็ดเสื้อเฮ็ดหยังอ่ะ
ทำแบบนี้ นักนั่งนักเลย
โอ้ตอนนี้มันยังได้ใช้อยู่ติ บ่ได้ใช้ดอก
เวลาเรียนเราต้องรู้ดิ
ก็รู้อยู่ว่ามันตึกๆนั่นน่ะมันเพื่อหยัง มันซอยบีก็แม่นดิ
บดนะ
กินบ่เอาจะค้ำเอาจะค้ำ
โอ้สีงามเลยวะ
เออ จะค้ำหนึ่ง
น้ำมันเครื่องบินนี่นี่
เติมลงเพิ่มล่างหัวฉีดนั่นวะ
เออ
เจ้าหน้าที่จะค้ำก่อนนะเนาะ
เออ
<laughs>
แรงแรง จะได้แรง
อันนี้เติมเพื่อล่างหัวฉีดทุกคันเลย
โอ้รถมันจอดนาน
เออจอดนานทำความสะอาด เอ้ยมาว่อมบัดนี่ จวดจวด จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง ฟังเสียงดู ลิ้นเร่งตัวนี้ต้องทำทุกคันแหละ ตัดระบบออก ติดหรือเปล่าครั้งเดียว น่าจะติดเพราะว่าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับน้ำมันนะ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบน้ำมันน่าจะติดนะ เออปวดมือเถอะวะ เออหมุนไม่ได้หรอก ตั้งแต่เป็นไม่สบายมานี่ไม่มีแรงครับ แรงน้อยถอยตั้งหลัก ต้องล้างให้เขาอยู่เด้รถน่ะ รถไม่ไม่ส่วนที่แล้วนี่เครื่องเก่าเบิดวะ ตอนต้องล้างนี่ตอนนั้นไปส่งเขาเจ้า
อ่าเราจะมาล้างมันขึ้นรถเลย
เออ ไปไปสตาร์ทฟังเสียงมึง
กันนี้ขาดทุนเลยครับ
เราแถมนี้ด้วยนะครับ
แถม
นี่
แถมเคเบิลไท
แถมเกือบทุกคันครับเคเบิลไท
อันนี้ตอนเราขายมีบ่
บ่มีเจ้าคือแถมให้เพิ่นถึงรักเนี่ยบ่
ฮะ มีบ่ พี่ขายเลย
อตอนตอนตกลงกันไม่ไม่มีอันนี้แล้วนี่นะ
เรื่องกัน อันนี้คือโปรโมชั่น
เออจะเบิ่งผู้อื่นเพิ่นสิทวงเอาคือกันบ่นี่ เจ้าว่าออกซื้อไป
อันนี้ลืมลืมว่าจะถอดออกก็ไม่ทันแล้ว
ก็ เออ โอ้ ตายแล้วบัดนี้ผู้อื่นเขาจึงทวงเอาหมดทุกคนบัดนี้ แก็บออก <coughs> บอกแคบ บอกแคบบ่ทันใส่ เถอะ ติดไงตัวนี้ไหม เอ ซี บ่กดอ่ะบ่มีความหมายดอก เอ้ยบ่กด เอ ซี ไหม อืม ต้องทำความสะอาดภายในอีกแล้วนี่นะ ฝุ่นครับฝุ่นเบาะแคบยังไม่มี ไปไปล่องไปล่อง เอาไปจวด มีน้ำมันบ่ล่ะ เบิ้ลมันจะดังแห้งแต่วะ ว่าล่ะฟู่ปะเนี่ย ฟู่อีกตั้งหากวะ ว่าแล้วเราก็นี่สิบ่ผิดหวังหรอกเครื่องมันน่ะ สุดยอดดิลิ
ขาดทุนว่าจำผิดว่า
เจ้าจำผิดแล้ว แคปเหรียญบ่มีเจ้าเฮ็ดจังไดบาดนี่เจ้าไปแถมให้เพิ่น เจ้าไปแถมให้เพิ่นเจ้าสิว่าจังได
จำผิดจำผิด
คันนี้บ่มีแคปเหรียญนี่ตัวก็แก
ไปเราจำผิดนะว่า
เรื่อง แล้วเราไปลองกันคลิปหน้านะครับ จวดดูว่ามันจะจวดได้ขนาดไหน นะครับรถ เจ็ด อี คุ้มพลัง เจ็ด อี